สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป็นการพบกันระหว่างมัลโม่กับสปาร์ต้า ปราก สำหรับคู่นี้ฟอร์มดีพอกันทั้งคู่ โดยฝั่งของทางมัลโม่เก็บชัยติดต่อกันมา สาม นัด แต่ยังมีคำถามเรื่องสถิติในบ้านที่สะกดชัยเจอเพียง สอง จาก เจ็ด นัดหลัง แถมช่วงที่ผ่านมาเสียประตูค่อนข้างเยอะ ส่วนฝั่งของทางสปาร์ต้า ปราก ก็เข้าวินถึง สี่ จาก ห้า เกมที่ผ่านมา รวมถึงผลงานนอกรัง ยู ซี แอล ซึ่งชนะตลอด สอง นัดล่าสุด ความมั่นใจก่อนออกมาเยือนสูงทีเดียว เมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆ มองแล้วอาคันตุกะ ครบเครื่องกว่า และเชื่อว่าด้วยฟอร์มของสปาร์ต้า ปราก ในชั่วโมงนี้ยังไงก็ยันอยู่ ดังนั้นแนะนำเชียร์สปาร์ต้า ปราก ไปครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ